สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูนชาแนลนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ยเมื่อคืนบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย เมื่อย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยพี่น้องเอ้ย บีบบักนาวฮอกกะแล้วมาหลับใส่เพลินพี่น้อง มาหลับใส่เพลินอยู่ลานยำส้มตำยำดัวนะจ๊ะพี่น้อง คือเก่าคือหลังบ่ได้เฮ็ดคลิปลงบ่ได้เฮ็ดคลิปกินลงโดนแล้ว มื้อนี้จะเสนอคำว่า ยำหอยแครงนะจ๊ะพี่น้องแบบยั่วๆนะครับพี่น้อง เนาะโอเคมาดูขั้นตอนการเฮ็ด มาพี่น้อง อย่ามาถ่ายของอะไร พริก ยำหอยแครงใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว นะคะ ยั่วยั่ว ลากเค้กคือเก่าคืออย่างไงล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาพริก เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง นี่ก็จะเป็นยำของเราแล้วนะจ๊ะ ยำหอยแครงยำหอยแครงใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะพี่น้อง ชิมก่อนเด้อ อืม ลืมใส่อันนี้ ผงนัว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายนะจ๊ะ ครัวมาดามจูนนะจ๊ะ ยั่วยั่วจ้า พี่น้อง หอยแครงก่อนพี่น้องเอ้ยหอยแครงหอยแครงหอยแครงอยู่ซ้าย แกะไปแล้วเพิ่นแกะไปแล้ว หอยแครง สีบอใส่สีใส่กินแต่หอยแครงอย่างเดียว พี่น้อง ตัวนี้คือแกะอะไรมัน ใส่ถุงมืออยู่นะจ๊ะวันนี้ฮะกระบีบักหน้ากันแล้วพี่น้อง จะแสบนัวๆเดี๋ยวสิไปกินให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง จักหน่วยแล้ว เดี๋ยว เอาข้างนี้ แกะแล้วแล้วล่ะ อยากน้ำข่อยบอ บ่ได้ลงคลิปมาว่าขอโทษหลายๆเด้อสวัสดีนะจ๊ะจะไปยั่วๆโชว์ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าก่อนนั้นนะเป็น ไปอ่าไปไหว้พระมาอยู่ วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะจ๊ะพี่น้อง หอยแครงยั่วๆตามด้วย หอม หอมแขกตามด้วยสิ่งที่ขาดบ่ได้สิ่งที่ขาดบ่ได้ผัก ยั่วๆพี่น้อง ใส่สลัดม่วงก่อน มันจะแซ่บ สดกินน้ำ เบิ่งเอาเด้อ ที่แรกว่าสิใส่ข้าวโพดว่าใส่ข้าวโพดดอก แบบนี้ละดีกว่าเนาะ มา มาพี่ก่อน
อืม ซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่
พี่น้องขอลองซิมน้ำยำก่อนเด้อ ที่สุดแป๊บนึงเอาจานก่อนนะค่ะ เพื่อสิมาจอบฟังว่าขอเฮ็ดยำเพิ่นจะปะ ขอลักเฮ็ดยำเบิ่งพี่น้อง ยำหอยแครงเมื่อคืนบ่ได้ลงคลิป เมื่อคืนบ่ได้ลงคลิปเลย ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนกระตก
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง พอ พอขึ้นรู้สึกอยากเห็น พอขึ้นรู้สึกอยากอันนี้ทั้ง ปูมาแล้วซ้ำนี่บอ
อยู่ในตู้เย็น ใช้รถตัวนี้ใช้บรถ
คุณแฟนมาจอบ งง แฟนผู้อื่นหรอกพี่น้อง ถอยมาลาเคบ หิวข่าวแล้ว หยุดหยดพี่น้องกันทอดละ เพื่อนสีดา อีหยังละอ่อนออกมา คือสิมาตื่นคักแท้
โทร
ง่อย
โทรศัพท์เกือบตก
เพีย
ป๊าด พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพุ่นน่ะ จานนี้เท่าไหร่คะ
จานนี้ไม่จ่ายค่ะ บ่จ่าย
เอาคือว่าซั้น
อืมไม่ได้กับบ่จ่าย เตรียมกินจ้ะ พี่น้อง อุ้ยแต่กระยานแสบมือ
อืม
กระยานแสบมือพี่น้อง ถุงมือกับขาโอ้ยแบบแสบ
อ่ะ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ยั่วๆนะจ๊ะ มาโอเคเราไปกินกันเลยโอ ชิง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  เจ้าผู้มีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วมื้อนี้บ่ได้ยั่วรอบเด็กนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้ยั่วรอบเด็กจ้า บ่ได้ยั่วรอบเด็กเด้อพี่น้องเด้อ จะว่าข่อยมาหยังนี่จะว่าข่อยมาหยัง จะว่าข่อยมาหยังนี่ หาพี่น้องเอ้ยมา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  หอยแครงยั่วๆจ้า หอยแครงใส่ปูมาพี่น้อง อืม เฮ็ดกำลังสิแล้ว เจ้าของร้านมันมาจอบฟัง คอยละเงิด กำลังคนย่ำอยู่พี่น้องย่างมามาจอบฟังมา อืม ของเพิ่นกับมิตรแน่สดๆ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ อากาศกระอบอ้าว นั่งกินอยู่หลังบ้าน พอ
พยายามรวมแสดงบ้านให้
ออนเรียกขนมจีนมาให้แม่หน่อย ออนคะ
จ้า
ใส่น้องออนพี่น้องมันนี้แสดงความยินดีกับน้องออน congratulation นะจ๊ะน้องออนออกรถใหม่ไม่เห็นงานอยู่ลานเยี่ยมเบื้องหน้าขอที่ละพี่น้อง บ่ได้อิจฉาเด้ ฮะ
น้ำตาล น้ำรถพี่ น้ำรถพี่
พระสิตั้งซื้อพระสิตั้งซื้ออันลูกมอเตอร์ไซค์เพิ่นบ้าน น้องเอียงนอ นั่นเด้พี่น้องนั่นล่ะนั่นล่ะคนซื้อออนลีนั่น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 ล่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นล่ะหน้าขึ้น หมีปลานี่
เอาคือจากแล้ว ก็ดีเนาะ
บ่เล่นเบ้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วโหลดบุหรี่แล้วโหลด
ฮะ เดี๋ยว
อันนี้ของพี่แพลว
ขอกินปูมาเบิดก่อน ใส่บักพริกสองทัพพี อ่ะปูมาเฮีย ตุ้ย ขออนุญาตใส่มือนะคะจะใส่ซ่อนบะซวงจะสำหรับมาดามจูน หอยแครงมันนี่ จะคล้องร้านเพิ่นอยู่ทั้งหลังนะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ เห็นตาหลังเพิ่นนั่นล่ะ ตานายคักอยู่นี่กำลังลักเฮ็ดทำท่ายางมาจอบฟังเฮาเฮ็ดอีหยัง ตานาย ปูม้าจ้ายั่วๆจ้าตุ้ยจ้าพี่น้องตุ้ยจ้าตุ้ยจ้าอืม อืม คิดฮอดกันบอคิดถึงกันบอพี่น้องเอ้ย
อันนี้คุยพัชบา
บ่ได้ลงคลิปมือหนึ่งสิเป็นบ้า
อ่ายี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบใช่ไหม
ย่านพี่น้อง เอฟ ซี สุบุสุคนกินฮอดมาดามจูน อืม มันเมื่อยพี่น้อง มื้อนี้ว่า
โอ้ว่า
เมาม้อยก็เด้อพี่น้องเด้อ เมาม้อยก็ มาม้อยว่า ตื่นแต่เช้า นัดกันกับเมลี่ นัดกันกับนิลุย สิไปพ้อกันอยู่บ้านนิลุยมื้อนี้ เมลี่ซักผ้าแตะแปดโมงเช้าพี่น้องฮอดบ่ายโมง
นี่
บอดแล้ว
เอาฝนมันตกกันเด็ก
ปล่อยก่อนหา นี่ลุยกับเขามาซื้อย่ำ กันนัดกันเฝ้ามาเด้อเฝ้ามาเด้อเพิ่นว่า ข่อยสิไปเปิดซ่องข่อยก็บ่ได้เปิดหาเมลี่ ขอสิไปสั่งไล่ได้ หาเมลี่ผู้เดียวเอาพี่น้อง โทรมาบอกข่อยจวนละ มาดามจวน ฝนตกลัดทางน้องน้องไปบ่ได้ มาดามจูนก็เลยว่าฝนตกแบบยังสิล่ะเมลี่แห่งมากออกเป็นบ่พี่น้องขา
เอาไม่ดีเป็นกบบอก
เมลี่น่ะเป็นกบ กบบ่กล้าออกมาในน้ำฝนพี่น้องกบเข่าไง ขอบ่าพื้นในฝนเด้อพี่น้อง มื้อนี้นี่ลุยแม่ นี่ลุยกับมากาดมาดามจูนพี่น้อง เบิ่งหน้ามาดามจูนดิล่ะ สร้างบ่เบิ่งสังขารจากของนะพี่น้องเนาะ สร้างบ่เบิ่งแบบว่า อ้วนกับอ้วน คือหมีพึ่งออกมาจากดงนี่ งง นะคะนะคะ ยำหอยแครงไปด้วยเบ้าพื้นนิลุยกับเมลีจ้ะ ทาแล้วทาอีก ผลสุดท้ายโทรมาบอกมาดามจูนว่า
แซ่บแล้วนะ
มาดามจูน มืออื่นซะสั่น มืออื่นซะจังไป มืออื่นซะจังไป คนละงง อู้ย
มันสอบอันซักสาอู้ฝาตัวนั้นนะ กินแล้วเป็นอันนั้น โอ้ยสุดยอดเลยงานผ่านมา
หอยแครงโซดสดพี่น้อง
แปลงถู ให้แน่
คือสีเหลียวไปเห็นหรอกเนาะพี่น้องมันเบิดแล้ว ตุ้ยขอบคุณก่อนเด้อพี่น้องอ่ะจะข้ามแน่เดี๋ยวสิได้ไปแล้ว สิปิดคลิปแล้วพี่น้อง วันนี้เรานั่งทานที่หลังบ้านจ้า
มุมหน้าบ้าน
มุมหลังบ้านนะคะเห็นไหมคะ ต้นบักนาว แล้วก็ต้น
ไม่ต้นมะยงชิด
แล้วก็ต้นมะยงชีสจ้ะพี่น้องใต้ต้นบักนาวพร้อมพร้อมบักเอ๋อโทษพร้อมมันมดแดงนะคะมดแดงตัวแดงๆนะคะโอ้ งง ฮะ เดี๋ยวอีกจะค่ำสิเดล่าพี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอีกจะค่ำเด้อพี่น้องเด้อ อืม ยั่วๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน ขอบคุณเด้อที่พากันมาติดตามที่เขามาเบิง เบิงอะพี่น้อง ม มันเลิศเอง เลิศอิเหล โอเค ถ่ายจากมุมหลังบ้าน นะคะ โอเคพี่น้อง น้องสิไปแล้ว ขอฝากอ๋อแพ้แพ้ ขอฝากช่อง Juneohlanla ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจอีเมียฝรั่งตัวน้อยๆผู้นี้แน่เด้อพี่น้องเด้อ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ วันนี้มากินดอกยำหอยแครงให้ดู อย่าลืมเด้อกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะจ๊ะ Facebook Juneohlanla เพจมาดามจูนสายลุยนะก็ช่อง Juneohlanla โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ